บริษัททำมาทวีผลจำกัด ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี บริษัททำมาทวีผลจำกัด ก้าวสู่ความสำเร็จ พร้อมกับความเชี่ยวชาญตลอดการดำเนินธุรกิจ บริษัททำมาทวีผลจำกัด เป็นผู้นำการผลิตและจำหน่าย วงกบหน้าต่างเหล็ก วงกบประตูเหล็กสำเร็จรูป ครุภัณฑ์และเหล็กรูปพรรณในเครื่องหมายการค้าทาโก้ บริษัททำมาทวีผลจำกัด ก่อตั้งโดยคุณวิสูตรธรรมอภิผล และคุณพจนีวิเศษสิทธิ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยเริ่มสร้างตัวอาคารโรงงานบนเนื้อที่เล็กๆ เป็นอาคารแรก พร้อมกลายเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้า วงกบประตู วงกบหน้าต่างเหล็ก ภายใต้เครื่องหมายการค้าทาโก้ จากประสบการณ์การบริหารงานในธุรกิจเหล็กกว่า สามสิบ ปีของคุณวิสูตรธรรมอภิผล ประกอบกับการผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน บริษัททำมาทวีผลจำกัด จึงได้รับความไว้วางใจในการจำหน่ายสินค้า วงกบหน้าต่างเหล็ก วงกบประตูเหล็ก ครุภัณฑ์คุณภาพ รวมไปถึงเหล็กรูปพรรณให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขยายกำลังการผลิตด้วยการลงทุนซื้อที่ดินที่ติดกับโรงงานเพิ่มเติมอีกประมาณ สี่ ไร่เศษ พร้อมกับการลงทุนก่อสร้างโรงงานเพิ่มขึ้นอีก สอง อาคาร เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ทาโก้ การผลิตของทำมาทวีผล เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ เราใส่ใจพิถีพิถันทุกกระบวนการผลิตกับสินค้าทุกๆชิ้น เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมมาตรฐานมอก ไม่ว่าจะเป็นไม้หรือเหล็ก จากผู้จัดจำหน่ายที่มีคุณภาพมาตรฐานชั้นนำเช่น บริษัทโรงงานค้าเหล็กไทยจำกัดมหาชน บริษัทไทยเมทัลจำกัดมหาชน และเหล่าผู้จัดจำหน่ายอื่นๆอีกมากมาย ทำมาทวีผลพิถีพิถันทุกขั้นตอนด้วยเครื่องจักรอันทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการนำเหล็กมาตัดพับประกอบ การเชื่อม การผ่านกระบวนการล้าง พ่นสี อบสี และอบแห้ง ตรวจสอบคุณภาพอย่างละเอียดก่อนส่งถึงมือลูกค้า เพื่อมั่นใจว่าลูกค้าจะได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพและได้มาตรฐานจากทำมาทวีผล ปัจจุบัน บริษัททำมาทวีผลจำกัด เป็นผู้นำการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆ ดังนี้ วงกบหน้าต่างเหล็กสำเร็จรูป วงกบประตูเหล็กสำเร็จรูป วงกบหน้าต่างเหล็กตามแบบของหน่วยงานราชการมากมายหลากหลายรูปแบบ ประตูเหล็ก หน้าต่างเหล็ก โต๊ะเก้าอี้นักเรียนมอก โต๊ะเก้าอี้นักเรียน เอ สี่ โต๊ะเก้าอี้ครู โต๊ะเก้าอี้อาหาร ตู้เหล็ก รวมถึงสินค้าครุภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้เรายังมีบริการผลิตสินค้าตามสั่งตามแบบที่ลูกค้าต้องการ รวมถึงบริการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าทั่วประเทศ ทำมาทวีผล มุ่งเน้นพัฒนาสินค้าและบริการอย่างไม่หยุดยั้ง ควบคู่ไปกับการตอบแทนและช่วยเหลือสังคมไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทำมาทวีผลยังได้ร่วมบริจาคโต๊ะเก้าอี้นักเรียน อาหารและน้ำให้กับโรงเรียนและประชาชนผู้เดือดร้อน ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม รวมถึงการให้การสนับสนุนก่อสร้างอาคารสถานีวิทยุคลองใหม่เรดิโอ เพื่อเป็นแหล่งในการให้ข้อมูลความรู้ข่าวสารอันเป็นประโยชน์แก่ประชาชน สนใจติดต่อบริษัททำมาทวีผลจำกัด เลขที่ สามสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สอง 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 เก้า ศูนย์ สี่ ห้า โทรสาร ศูนย์ สาม สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาโก้ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
บริษัท ทำมาทวีผล จำกัด ยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจ ควบคู่ไปกับการช่วยเหลือสาธารณกุศลอย่างต่อเนื่อง ตามวาระโอกาสต่างๆ โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและชุมชน